ช่วงนี้อินกับก๋วยเตี๋ยวแห้งมากค่ะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าเราทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งได้แซ่บมาก ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ มื้อที่ 2 ของวันเลยขอเสนอเมนู เล็กแห้งเส้นน้อยผักเยอะเครื่องแน่น แพรจะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน แล้วปรุงตามความแซ่บของชีวิตเราได้เลย เส้นผักบุ้งหมดเหลือเท่านี้แล้ว แต่เราก็ยังมีผักบุ้งต้น ถั่วงอก ตำลึงมาเสริมทับ ใช่ค่ะ ตำลึงที่ไปเก็บมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วลืมกิน เพราะชีวิตเรายังมีมื้อหน้าเสมอ ก็คือมื้อนี้นั่นเอง โคเลให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้น้ำซอสเราเข้าเส้น แล้วก็ไปตักเล้งเข้าถ้วยมาสัก 2 ชิ้น หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พอเริ่มกินฝนก็เริ่มตกอีกแล้วทุกคน กินไปฟังเสียงฝนไปฟินมาก มองออกไปหน้าบ้านตอนนี้ดอกไม้ก็กำลังบานสะพรั่งเลย ดีต่อใจ
แซ่บมาก ตำลึงมาแล้ว กากหมู น้ามีส้มโอมาฝาก
เดี๋ยวนะดาจะหายอด
ของข้าง
มีฝรั่งมาเที่ยว
กูเล่นคอ ต่อด้วยน้ำพริกมะขาม แม่ใส่พริกไปเยอะมาก อร่อยมาก